อ่าสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบนพิสัยบ้านเฮาครับตอนนี้แอดมินโอละหนอสทโออยู่ที่ อำเภอบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับจะพาไปไหว้ ปู่อือลือนะครับปู่อือลือนะครับไหว้ปู่อือลือ นะครับปู่พญานาคปู่อือลือเนาะนี่บ้านเสกโพหมู่สี่ตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ อ๋ออันนี้เพิ่นจะเฮ็ดเพิ่นจะเฮ็ดบุญ มาเราอยู่ที่ท่าเรือแม่กำนันนะครับ ก็จะมีเรือมีชูชีพอันนี้ครั้งแรกที่ว่าแอดมินมานะครับนี่ จ้า เปิ่นมีบ่ายสี
ถ้าเรือนี้มันสิบ่ได้ตากแดดลงอ่ะ
จ้าอ๋อ
ใต้สะพานลงเลยมันลงไปมันอยู่หุ้มแล้วก็เย็นดิ
เลขเจ็ดเด้อเลขโทรแม่หันบ่แม่นเลขลุงเด้อ
จ้านี่เด้ออ้าวนี่ทีมงานมากับเซเลบเมืองหนองคายนะครับ
หัวเลขเจ็ดเพิ่นลง เอาลำใหญ่เพิ่นเด้อ
พากันมาเอ้าขอถ่ายรูปด้วย รูปน้ำแน่ อ่า
ไม่ใช้แอปก็ไม่ได้ โดนด่าอีก รอแป๊บนึงกว่าจะเปิดแอปได้
<laughs> อ๋อรอรอรออ่ะ
หนึ่ง สอง เออ เจ้าอยู่ข้างหลัง เวลาถ่ายรูปก็อยู่ข้างหลังแบบนี้แหละเด้อ
จ้า โอเคโอเคอ่ะ
เจ้าเจ้าโตน
นี่นะครับอ๋อเรานั่งเรือแบบนี้ ถ้าเรือส่วนแม่กำนันนะครับอันนั่งจากเรือจากนาทีนะครับคุณแม่
ห้านาทีค่ะ
ห้านาทีเอาไม่ไกล
ห้านาที
เออประมาณสี่ห้านาทีนี่แหละ
อ๋อครับครับอ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าเราวิ่งไวก็ไวไว
และปลอดภัยด้วยถ้าเรือเรามันจะมีเกาะกำบังลม
จ้า ปลอดภัยด้วยเนาะอ่ะมา นี่ถ้าเรือแม่กำนันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ด้วยเอามา โอ้ยนั่งนี่มากับ คุณตั้นคุณตู่สวนปาล์มแล้วก็บอสมนนะฮะบอสมน สาธุ อ่ะมา ตรงนี้จะเป็นบึงโขงหลงนะครับนี่ที่เฮาอยู่นี่นะครับนี่ อ่า เรือไปแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้มีเรือแบบนี้ดีเนาะ
เออมีแบบ
เออใหญ่ลำใหญ่ด้วยนั่งสะดวกนะเนี่ยนั่งสะดวกลำใหญ่ นั่งสะดวกเลยนะครับ นี่ อ่ะ ด้วยสัญญาณโทร โทรศัพท์อาจจะไม่ไม่สะดวกก็เลยเป็นอัดวิดีโอไว้ก่อนนะนี่ก็จะเป็นท่าเรือต่างๆนะครับ เอามาเมื่อวันธรรมดา คนก็จะบหลายกับพอดีนะไม่แออัดนะครับนี่
มาแต่ละเทือมากินแต่เหล่าเนาะมีเทือนี่ละมาเฮ็ดบุญ
เออในเราจะได้ไปจะได้ไปไหว้ไปไหว้ปู่ อ่ะ ไม่เห็นมุม
สวย
อุ้ยนกอะไรอ่ะ
อ๋อมีนกนี่ธรรมชาติเอออยู่ตามบึงตามเลย อ๋อแต่ว่าเห็นบอกว่า
เอาชูชีพหน่อย
อ่า
ก็อยู่ข้างหลังเธอไง
อ๋อมีมีมีอ่าใส่ชูชีพ
ใกล้เอง
อ่า
อ่าน่ะน่ะมีที่ที่เกาะไทย
เอาเพื่อความปลอดภัย
เออ
อ่า
น้ำไม่ลึกไหมล่ะ พ่อไหม น้ำไม่ลึกเนาะ
ไม่เล็กเท่าไหร่นะนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ
เอา แอดได้ซื้ออันนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรเอาเหรอ เออแต่
เอาไม่ซื้อแบบเลย
จะไหว้ด้วยไม่ไม่ไม่ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ ใครไหว้ก็ต้องบูชาเอง ตื่นเต้นตื่นเต้น
ข้างบนมีขายอยู่นะ
อ่าน่าจะมี อ่า ก็จะมีเรือนะมีเรืออยู่โน่นนะครับ
เนี่ยเขาบอกว่ามีอันนี้บูชาด้วยนี่
นี่นี่บูชาเขาจะทำเป็นชุด ดอกไม้ธูปเทียนมีน้ำด้วยนะครับ เป็นบายศรี อ่ะเดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวก็ได้เห็นเมือง ตรงนู้น เรือ อ่าตอนนี้จะถึงเกาะแล้วนะครับเกาะปู่ศาลปู่อือลือนะครับมา นี่ก็มาไม่ไกลประมาณห้านาทีนะครับออกจากฝั่งนะครับ จากท่าเรือ แม่กำนันนะครับมา ก็จะมาทุกคนทุกทุกลำก็จะต้องมาขึ้นท่าเรือตรงนี้นะที่จะ
เราเราเราจะมาทำอะไรนะ
เป็นเกาะนะจะมาไหว้ปู่อือลือนะครับ
ไม่ได้มาขอหวยใช่ไหม
<laughs> ก็เป็นอ่าเป็นมาไหว้มาไหว้ด้วยจิตศรัทธาแล้วก็เผื่อท่านประทานโชคลาภแล้วแต่บุญวาสนานะครับ มานี่ ก็จะมาเทียบท่าเรือก็ถือว่าสะดวกเนาะสะดวก สะดวกสะดวก
ท่าก็จะมีหลายท่ามากนะใกล้ไกล
อ๋อใกล้ๆอ่า
บางท่าต้อง เอ่อนั่งเรือประมาณสิบนาทีแต่ตรงนี้ใกล้
อ๋อตรงนี้ท่าเรือท่าของเราเนี่ยใกล้นะครับใกล้อ่า
ครับ ใช่ห้านาทีถึง
ใช่ โอ้แต่เรือแบบนี้สะดวกเออ ลำใหญ่ดีนั่งได้เยอะดีแล้วก็
ความปลอดภัยไม่เหมือนไม้เนาะ
ดูแล้วปลอดภัยเนาะใช่ใช่ใช่มีหลังคานะเนี่ยมีหลังคา นี่อ่ะถึงแล้วนะถึงแล้ว เรฟ นี
เอาถอดชูชีพไว้ที่เรือครับ
่
อ้าว
จ้า
มีงานที่พาหนีเลย
เอออ้าวนี่ชิดแล้วนะชิดแล้ว อ่าเดี๋ยวให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นพาขึ้น เอาบอก ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออรอก่อนสิ
ก็จะดึงเข้าให้อยู่นี่
เออ
พ่อ
ใช่ อ่านี่ไงนี่ไงใช่
ย่านย่านเจ้าตกน้ำ
นักท่องเที่ยวนะ
โอ้
อันตรายนะอย่างเงี้ยเออ
ลูกน้ำโขงครับลูกน้ำโขง
ใช่เดี๋ยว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 เพื่อนจะมัด
เป็นหยังครับ
มัดให้เรียบร้อยเอาขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะนี่อยู่ที่เกาะของปู่อือลือนะครับโอ้สาธุมีบ่นได้มานะครับพี่น้องมีบ่นได้มาสาธุสาธุนะครับอ่ะ ก็หลายท่านก็จะนั่งเรือรอบเกาะอันนั้น
เขา
แต่ว่าเราก็จะไปนี่มา
ออกออกแล้วเป็นสะพานให้กันนี่แหละครับ
ตา ครับครับสาธุสาธุ
ไปทางคุณแล้วเขาก็เบิ่ง ป้ายเป็นเรือแต่ว่าน้ำไม่ลึกเนาะ
โอ้โหเดินเข้ามารู้สึก ได้ถึงบรรยากาศเลยเดินปุ๊บได้ยินเสียงคล้องปั๊บเลย
อืม
อุ้ยปลา
อืมตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไม่ลึกนะครับนะ
เรืออยู่ข้างล่าง มันพันขาพันขา
นี่ เขตห้ามล่าสัตว์นะครับยินดีต้อนรับสู่เกาะดอนโพนะครับ
เงยย้อนอันนี้เลย
บ่เอามาเฮาก็จัง
สาธุนะครับสาธุ
คือ เพิ่นนั่นแหมกัน ถ้าสิขอเพิ่น เฮาต้องจุดธูปซื้อกับเพิ่น
อ๋อได้ยินเสียง บรรยากาศดูขลัง
ที่มีเห็นไม่ไล่สุดเลยบ่บอกเลยว่าบ่มีมือถือ
จ้า บรรยากาศธรรมชาติมากเลยเราเราอยู่บนเกาะนะครับ แต่กลางๆบึงโขงหลงเลยนะครับพี่น้องนี่ก็จะมาผ่านจุดคัดกรองนะครับอ๋อจะมีค่าบริการ อ๋อผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเด็กสิบบาทถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ผู้ใหญ่สองร้อยเด็กหนึ่งร้อยนะครับยกเว้นผู้สูงอายุ ผู้พิการเข้า ครับ อ่าก็ผ่านจุดคัดกรองตรงนี้นะครับ มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกอยู่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียน อ่าเดี๋ยวเราจะเดินเท้าต่อนะครับ น่าจากจุด เช็คอินตรงนั้นนะครับจุดคัดกรองนะครับ ตามมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับป้องกันโควิด สิบเก้า ผ่านมาแล้วจากค่าบริการการเข้าพื้นที่แล้วก็มาถึง เดินมาอีกนิดเดียวนะได้ยินเสียงเพิ่นเปิดเพลงสวดนะครับนี่
อันนี้เพิ่งทำอะไรที่นี่
เพิ่นนวดเพิ่นเพิ่นดูหมอป่ะ
อ๋อมีหมอ
เออเพิ่นจะนวดจับเส้นแล้วก็มีดูดวงชะตา นะครับ
เอาเข้า
ตา
เอ้ยเอาข้อศอก
ตา โอ้ โอ้ก็คนหลายอยู่นะมานี่นะอือเขามาลำ มาลำแก้บน บรรยากาศอันนี้เราอยู่บนเกาะนะครับ เกาะของศาลปู่อือลือนะครับมีอ๋อพอดีเพิ่นเพิ่นเฮ็ดพิธีเนาะมาถึงวันที่ว่า มีเพิ่นให้พิธีใหญ่นี่พิธีไหว้ใหญ่นะครับ สาธุนะสาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ อ๋อเพิ่นสวดสดเลยอ๋อสาธุมีพราหมณ์ทำพิธีสวดนะ
สันติเกยัง มุนิว รัจนังสาทโว มิสุนัน
สาธุเป็นบุญเหลือเกินได้มาถึงได้มาเห็น
นกา
อ่า
อะยัมภะทันตาธัมมัสสะ วันนกาโร อะยัมภะ
อ๋อเรามาช่วงนี้ก็คือว่า อ่า น้ำไม่ท่วมนะครับเออเห็นบางบางช่วงที่ว่าน้ำขึ้นก็จะได้ลุยน้ำเข้ามานะครับ อืม ตรงนี้คือปู่อือลือนะครับ ที่บึงโขงหลงนะครับสาธุได้มีบุญได้มาเห็น สาธุสาธุ สาธุนะครับสาธุ ก็จะมีคาถา นะครับพระคาถาเจ้าปู่อือลือนาคราชนะครับ สาธุสาธุ จะมีของนะครับมีของ อ๋ออีกด้านหนึ่งก็จะมี อ่าท่าเรือนะครับเออด้านนี้ก็จะมีเรือเยอะเหมือนกันนะครับนี่ อืมมีท่าเรือหลายฝั่งหลายด้าน สาธุ สาธุ
เราเอาของวาง เอาของวางทุกอย่างนะครับวางใบ
สาธุนะครับสาธุสาธุ สา ธุนะครับ สาธุกราบลาปู่อือลือนะครับเดี๋ยวลูกจะ ขอกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เรือจะมารอเราอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านข้างนี้นะครับอ๋อเพิ่นวนจอดส่งเฮาตรงนั้นแล้วเพราะให้เพิ่นก็จะอ้อมมาทางนี้นะฮะเฮาก็ขึ้นเรือตรงนี้เนาะ ก็ต้องจำ จำคนขับเรือให้ได้ หรือว่าจำชื่อเรือนะครับ ของเราจะเป็นเรือแม่กำนันนะครับ คณะของเราวันนี้ก็มาสี่ท่านนะฮะมีเจ๊ตู่ เฮียตั้นแล้วก็บอสมนนะบอสมนนี่ อ่าก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนกะมาสวดหรือว่ามาถวายอย่างกะแก้บนหรือว่ามาไหว้แล้วเขาก็กลับนะครับ ก็จะนั่งเรือรอบเกาะก็ได้นะครับ มีหลายทริปนะฮะแต่ว่า ตามที่ตกลงเนาะเห็นมีหลายจุดที่ว่าที่ว่าจะให้เขาพาไปนะครับ ตรงนี้โอ้ตรงนี้เป็นทรายเลยนะฮะนี่ บรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้จะเป็นน้ำโขงเป็นบึงนะครับ เป็นน้ำโขงที่หลงเข้ามานะ ก็เลยเรียกบึงโขงหลงนะครับนี่ มา โอ้นักท่องเที่ยวถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ถ้าเกิดวันหยุดในเห็นว่าหลายกว่านี้นะครับ โอ้เรือนี้เรือใหญ่เลยนะครับลำใหญ่มาก นะอันนี้ ถ้าเรือสวนแม่กำนันนะครับเนี่ยก็มารอ อ้าวสักครู่นะครับว้าย <laughs> อึ๊บ <laughs> โครงนิดนึง โอเคเอา นี่นะครับ ไปละเฮาบัดนี้
ไปบอกเขาเราบอกไปดอนแก้ว อัน กะหน้าไปดอนแก้วนั่น
อ่านี่ดีว่ามีอ่ามีคนที่เคยมาแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าเออต้องไปไหนบ้างนะครับ หลายๆจุดนะจุดไหนที่สำคัญน่าจะไปแล้วก็ไม่ไกลมากนะครับอ่า ว้ายก็จะมีคลื่นจากเรือลำอื่น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น อืมนะครับ
ที่ขึ้นไปเทิงเกาะบ่ครับนี่
ฮะ
ขึ้นไปเทิงเกาะอยู่บ่
เออมันขึ้นไปได้อยู่เป็นบ่คะ ค่ะ ตรงไหนคะ ดอนแก้ว
หรอ อ๋อ อืมจะมีอ่าเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปดอนแก้วนะครับ
ไม่รู้อยู่ตรงนู้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ที่ต้องบอกต้องไปนี่อะไรเออ
อ่า
ต้องบอกต้องไป
โอ้นั่นไง
เอาใช่เหรอ
ที่ว่ายอยู่น่ะ
มาตอนนี้เราจะไปดอนแก้วนะครับ
แต่แดดจริงอ่ะเนาะ
เออก็พอดีแดดไม่แรงเท่าไหร่โอเคอยู่ไปได้อยู่ครับ พริกสายบุญ อ๋อแน่นอน นี่ก็ อยู่ใกล้ๆตรงนั้นจะเป็นเกาะของปู่อือลือนะครับ มาก็ไม่ถึงห้านาทีนะจะมาถึงที่ดอนแก้วนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกาะนะครับอ่าก็จะมีศาล อ่า ให้เราได้มาไหว้สักการะ นะครับ อ๋อมา อันนี้เราอยู่ชิดนี้เลยนะครับข้ามมาได้เลยโอ้โห สาธุสาธุ อ่ามามานี่นะครับ ได้เห็นบรรยากาศ สาธุสาธุ จ้าดอนแก้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกาะนะคะที่อยู่ใกล้ๆกันเนาะ ได้มาแล้วก็ได้มาไหว้นะครับ สาธุสาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตรงนี้ก็เป็นดอนแก้วแล้วก็จะเป็นปู่อือลือนะครับที่ว่าปกปักรักษาอยู่ที่นี่นะครับ
โยนาคะ ปันนานัง นามามิหัง กายาวาจะ ตัง
สาธุ
อหังวันทาอือลือนะ นาคราชราชาวิสุทเทวาปูเช
สาธุสาธุสาธุ
ปัจ จะ มหาลาโภ ปิโยนาคะขันตะปัตตัง
สาธุ สาธุ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวจะเดินไปด้านโน้นนะครับจะเป็น อีกหนึ่งจุดนะครับ อืม เอามามาพี่มอน <laughs> มาด้วยกัน มา รอยคนเดินนี่จะเป็นรอยพญานาคเลย สาธุ สาธุเด้อปู่เอ้ยสาธุลูกหลาน มีบุญได้มาฮอดมาไหว้มากราบแล้วนะครับนี่จะเป็น ปู่อือลือ นาคราชราชานะครับสาธุปู่ สาธุสาธุนะครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นที่เกาะใหญ่เกาะหลักนะครับทางโน้นนะครับนี่จะเห็น ก็ไม่ไกลกันมากนะครับ นั่งเรือมาประมาณพอถึงห้านาทีนะครับแป๊บเดียวนะครับนี่